เหรียญ10 บาทนะครับครบรอบ 80 พรรษานะครับวาระปี 2550 นะครับเหรียญนี้นะครับเล่นกันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทนะครับคุณฟังไม่ผิดนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับใครที่มีเหรียญนี้นะครับรีบๆดูคลิปของเราให้ดีๆเลยนะครับ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ FC นะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญวาระชนิดหนึ่งนะครับที่ถูกผลิตในช่วงปี 2550 นะครับผมก็เป็นเหรียญวาระที่ เรียกว่า มีการพบเจอกันแล้วก็ มีนะครับมูลค่าที่สูงพอสมควรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ ทีนี้นะครับสำหรับนักสะสมที่ยังไม่ได้ทราบข้อมูลอะไรดีๆนะครับเรามาดูข้อมูลคร่าวๆกันก่อน ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบาทสมเด็จนะครับพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็มีข้อความว่าประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น รัชกาลที่ 9 ในรูปแบบที่พระองค์ได้ทรง เครื่องแบบนะครับตามวาระก็คือครบรอบนะครับ 80 พรรษานั่นเองเป็นพิธีเฉลิมนะครับ เฉลิม พระมหามงคลนะครับพระชนมพรรษา 80 พรรษานั่นเอง ปี 2550 เห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ตราพวกตาอุณาโลมนะครับตาอุณาโลมแล้วก็เป็นพวกฉัตรนะครับ เป็นพวกฉัตรแล้วก็ข้อความว่า 80 พรรษานั่นเองเหรียญนี้นะครับทำไมถึงมีการรับซื้อถึง 15,000 บาทนะครับอันดับแรกเลยนะครับคุณไปดูในส่วนของเหรียญที่เป็นด้านหน้ากันก่อนนะครับ ลักษณะของเหรียญที่ผมได้ขึ้นภาพให้เพื่อนๆ FC ดูนะครับเพื่อนๆ FC ลองสังเกตเหรียญนี้นะครับที่บริเวณทางด้านหน้านะครับ จะมีลักษณะนะครับที่เนื้อนิกเกิลนะครับเข้าไปอยู่ที่บริเวณทาง ช่วงพระเศียรของรัชกาลที่ 9 เลยนะครับ ทีนี้นะครับถ้ายังสังเกตไม่พอนะครับลองพลิกกลับไปดูที่ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับพบว่านะครับมีลักษณะที่ปั๊มเห็นไหมครับปั๊มไปจนถึงเนื้อทองเหลืองเนี่ยปั๊มไปจนถึงตัวหนังสือเลย นะครับในวงการนักสะสมนะครับเขาเรียกว่าเหรียญบล็อกแตกนะครับเหรียญบล็อกแตกนะครับแบบนี้นะครับถ้าพบเจอในส่วนของเหรียญวาระนะครับบอกเลยว่าราคาแพงเนื่องจากจำนวนการผลิตเนี่ยหลักล้านนะครับหลักล้านเหรียญนะครับ การที่จะเจอเหรียญบล็อกแตกเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ก็มีโอกาสน้อยมากเลยนะครับที่จะหลุดออกมาให้เพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับถ้าคุณไปเจอเหรียญที่มีลักษณะเป็นบล็อกแตกแบบนี้นะครับคุณติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ผมเลยที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นเบอร์ก็ได้นะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับหรือเป็น LINE ID ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตคร่าวๆนะครับสำหรับ เหรียญ นะครับ พระราชพิธีนะครับ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็สำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ ใครที่ไม่กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเพื่อนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Yes!